โอเคครับ วันนี้ก็มีคอมพิวเตอร์มือ 2 มาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยทางตัวเคสของเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ ARGUS E4 นะครับ เป็นตัวเคสสีขาวแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสเปคกันใน CPU Z กันนะครับ โดยทางตัวนี้นะครับ CPU จะเป็นตัว AMD Ryzen5 5600X นะครับ 6 Core 12 Thread Mainboard จะเป็นตัวของ ASRock B550M ครับ และ Memory ตรงนี้จะเป็นตัว DDR4 ให้มาที่ 32 GB เลยนะครับ และการ์ดจอตรงนี้นะครับจะเป็นของทาง NVIDIA GeForce RTX 3060 ตัว Gaming นะครับ ตรงนี้เป็นตัว 12 GB ครับ และเครื่องนี้ก็จะมี SSD M.2 ขนาด 500 GB นะครับ แล้วก็มี WD Blue SSD ขนาด 1 T มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผล test ในการเล่นเกมกันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับกับสเปคเครื่องนี้ไปดูกันครับ เกมแรกมาเริ่มกันที่ GTA V fivem นะครับ กราฟิกตรงนี้ปรับเป็น Very High นะครับ frame rate จะทำได้ที่ 130-170 เฟรมนะครับ ตรงนี้สำหรับ GTA V fivem นะครับ ถือว่าเล่นได้ลื่นมากๆเลยครับตรงนี้ ต่อมาจะเป็น Naraka Bladepoint นะครับ กราฟิกตรงนี้ปรับเป็น Very High นะครับ DLSS ตรงนี้จะปรับเป็น Balance นะครับ frame rate จะทำได้ที่ 90-110 เฟรมนะครับสำหรับ Naraka Bladepoint จังหวะบวกเยอะๆนะครับ อย่างนี้ก็ frame rate จะอยู่ที่ 90-110 เฟรมเลยนะครับ ถือว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับตรงนี้ลื่นมากครับผม กับความละเอียดที่ Very High นะครับ ตรงนี้ทำออกมาได้ดีมากเลยครับ ต่อมาจะเป็น pubg นะครับ pubg ตรงนี้กราฟิกปรับเป็น Ultra นะครับ เปิดสุดหมดเลยนะครับ frame rate ตรงนี้อยู่ที่ 120-140 เฟรมนะครับสำหรับ pubg ปรับ Ultra เล่นได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับเกม pubg นะครับ และเครื่องนี้นะครับก็มี SSD ขนาด 1 เทมาให้ด้วยนะครับ รับรองว่าโหลดกี่เกมก็สบายมากครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องพื้นที่ไม่พอเลยนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ